วันนี้ก็พาเข้ามาเที่ยวในเมืองโซกุยประเทศเดนมาร์กอีกนะคะที่เก่าที่เดิมๆแต่ก็ดูไม่เบื่อนะคะสวยงามค่ะอันนี้เป็นตึกของพิพิธภัณฑ์เมืองโซกุยประเทศเดนมาร์กนะคะเมืองที่ครูคิตดี้อยู่อาศัยมาเป็นเวลา18ปีแล้วนะคะที่เมืองนี้นะคะสวยงามค่ะจะเป็นอิฐถือปูน,นะค่ะอิดแดงนะคะ และก็โครงไม้นะคะโบราณมากมากค่ะแต่เขาก็มีการปรับเปลี่ยนมีการรีโนเวทมาหลายยุคหลายสมัยนะคะตึกนี้ก็เกือบพันปีแล้วนะคะสวยงามค่ะตอนนี้จัดเ,เป็นนิทรรศการเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เห็นความเป็นอยู่ของคนโบราณในยุคกลางนะคะก็สวยงามค่ะก็พิพิธภัณฑ์ที่ดินมาส่วนมากประมาณวันพุธนะคะเขาจะให้เข้าชมฟรีนะคะ ถ้าตอนนี้ก็ต้องเสียตังคนะ,คะด้านหน้าจะเป็นสีแดงสวยค่ะเดี๋ยวจะให้ชมด้านหน้าอันนี้ให้ดูด้านหลังไปสักก่อนนะคะเขารักษาบ้านดีมากนะคุมทนฐานบนนะคะขึ้นไปข้างบนะน่มีนิทรรศการที่สวยงามมากเข้าไปดูบ่อยค่ะเวลามีงานมีอะไรเนาะบรรยากาศลื่นลมค่ะคือข้างหลังตึกเหลืองนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนนะคะเป็นสวนสมุนไพรสวนอะไรมีต้นไม้มีชื่อบอกเรียบร้อยนะคะซึ่งเคยพาชมแล้วคลิปก่อนๆน,นะคะวันนี้ก็มาอีกค่ะก็พามาให้ดูนะคะก็เห็นหลักกิโลโบราณเนาะก็มาไว้ตรงนี้นะคะเมืองน,นี้ก็จะห่างจากโคเปนเฮเกต76กิโลเมตรนะคะถ้าเดินทางโดยรถไฟหรือว่ารถยนต์ก็ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ1ชั่วโมงพอดีพอดีนะคะ สวยงามค่ะเยวจะพาไปดูด้านหน้านะคะน,นี่เป็นด้านหน้าอันนี้จะเป็นด้านหน้าของตึกพิพิธภัณฑ์นะคะเป็นสีแดงค่ะโครงไม้นะคะอิฐแดงแต่ว่าเขาทาสีแดงเนาะมันก็เลยสวยงามไปอีกแบบนึงคำว่าพิพิธภัณฑ์ภาษาอังกฤษว่ามูเซียมนะคะภาษาเดนมาร์กพอๆกันค่ะสวย ประตูทางเข้านะคะหนักมากแล้วก็ใหญ่นะคะบ้านเล็กที่สวยค่ะสิบเจ็ดค่ะมันจะเป็นไม้โบราณนะ,ะสมัยก่อนจะใช้ไอ้ไม้ไม่ได้ใช้ไอ้เหล็ก